สิบสี่ เรื่องจริงของปูติน ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรารู้จักวลาดิมีร์ ปูติน ที่ดำรงตำแหน่งผู้นำรัสเซีย มากกว่าทศวรรษ นิตยสาร forbes จัดให้เขาเป็นบุคคลผู้ทรงอำนาจมากที่สุด ในปี สองพันสิบสี่ นับเป็นการครองตำแหน่งสองปีซ้อน และนี่คือข้อเท็จจริงบางอย่างของเขา ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง นักสำรวจใต้ทะเล เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันสิบห้า มีการเผยแพร่ภาพของประธานาธิบดีรัสเซีย ขณะนั่งอยู่ในเรือสำรวจใต้น้ำขนาดเล็ก หรือบาทริสเปก ในไครเมีย ที่เพิ่งผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยทางการเครมลินแถลงว่า การเดินทางครั้งนี้มีจุดประสงค์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในไครเมีย สอง Apple Watch ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปูติน Apple Watch ชุบทองรุ่นล่าสุด ซึ่งมีลวดลายเป็นเส้นขอบฟ้าของกรุงมอสโก และนกอินทรีสองหัว อันเป็นตราแผ่นดินของรัสเซีย ผลิตโดยคาเวีย เปอร์นาเพนนา แบรนด์เครื่องประดับ สัญชาติรัสเซียอิตาลี มีมูลค่าประมาณ สามพันเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ สาม เริ่มต้นแบบคนธรรมดา ปูตินเติบโตขึ้นในอพาร์ตเมนต์ ในเลนินกราด เมืองนี้ถูกทำลายลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และกลายเป็นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปัจจุบัน สี่ จอมพลังยูโด ปูตินเป็นนักต่อสู้มือเปล่าตัวยง เขาเล่นกีฬายูโดจนได้สายดำ เมื่ออายุ สิบแปด ปี และยังคงฝึกซ้อมอยู่ จนถึงปัจจุบันนี้ ห้า รักสุนัข ประธานาธิบดีรัสเซียผู้นี้ รักสุนัขมาก เขาเลี้ยงสุนัขพันธุ์ บัลแกเรียเชพเพิร์ด ชื่อเจ้าบัฟฟี่ โดยชื่อนี้ได้มาหลังจากมีการจัดประกวด ตั้งชื่อกันภายในประเทศ สายเจ้ายูเม สุนัขพันธุ์อากิโตะอินุ ที่ปูตินเลี้ยงไว้อีกตัวหนึ่ง หก เป็นนักการเมืองที่ชอบเล่นกีฬา ปูตินชอบตกปลา ขี่ม้าล่าเสือว่ายน้ำ ดำน้ำแบบสกูบ้า และตัวเขายังเคยร้องเพลง ในงานการกุศลอีกด้วย ในวันนั้นเขาร้องเพลงแจ๊ส ร่วมกับกอลดี้ฮอน และเควินคอสเนอร์ เจ็ด เชี่ยวชาญภาษาเยอรมัน นอกจากภาษารัสเซียแล้ว ปูตินยังสามารถพูดภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่ว แปด สายสัมพันธ์กับเลนิน ปู่ของปูติน เป็นเชฟที่บ้านพักต่างอากาศ ของเลนิน อีกทั้งยังเคยทำอาหารให้กับสตาลินอีกหลายครั้งด้วย เก้า เคยเป็นส่วนหนึ่งของ เค จี บี ภายหลังสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมายแล้ว ปูตินได้เข้าร่วมใน เค จี บี หน่วยงานความมั่นคงหลักของสหภาพโซเวียต จนกระทั่งล่มสลายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งในตอนนั้นเขาดำรงตำแหน่ง ถึงระดับผู้พัน หลังจากนั้นเขาได้รับหน้าที่ ให้เป็นสายลับของรัฐบาล เข้าไปปฏิบัติงานในเยอรมนีตะวันออก สิบ ชายผู้รักครอบครัว ปูตินแต่งงานกับนางลุดมิลาปูติน่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีบุตรสาวด้วยกันสองคนคือ มาริยาปูติน่า และยาเคทาริน่าปูติน่า บุตรสาวทั้งสองเข้าเรียนในโรงเรียน ที่ไม่เปิดเผยชื่อ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ ปูตินได้หย่าร้างกับภรรยา หลังจากแต่งงานกันมานานกว่า สามสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ทรงอำนาจ ปูตินเอาชนะใจประชาชน ชาวรัสเซียอย่างมาก ในการเลือกตั้ง เขาได้รับคะแนน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน และ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสี่ ในขณะที่พันธมิตรของเขา เมดเวเดฟ ได้รับคะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันแปด และจากการสำรวจความคิดเห็นทั่วไป เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ ความนิยมในตัว Putin อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง นับถือคริสต์ นิกายออร์โธดอกซ์ ถึงแม้ในวัยเด็กของปูติน จะไม่เชื่อในพระเจ้า แต่เขาได้หันหน้ากลับเข้าโบสถ์หลังประสบอุบัติเหตุร้ายแรงถึงสองครั้ง ในทศวรรษที่ เก้าสิบ ถึงตอนนี้ ปูตินกลายเป็นผู้มีศรัทธาต่อศาสนาจักรออร์โธดอกซ์รัสเซีย สิบสาม แฟนกีฬาตัวยง ปูตินไม่ทิ้งโอกาสที่จะโปรโมทกีฬาในรัสเซีย เขาลงนามในข้อตกลง ร่วมกับประธาน เอฟ วัน เบอร์นี เอ็กเคิลสโตน เพื่อนำการแข่งขันรถสูตรหนึ่ง เข้ามายังรัสเซีย เป็นระยะเวลา เจ็ด ฤดูกาล ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ ปูตินในรถสูตรหนึ่ง ของทีมเรโนฟอร์มูล่า ก่อนการวิ่งทดสอบในสนามเลนินกราดรีเจนส์ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ สิบสี่ รักชีวิตสัตว์ป่า ปูตินเพิ่มดีกรีความรักต่อสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นไปอีกระดับ เมื่อเขาขึ้นบินกับเครื่องร่อน ในเขตยามาโลเนเนต เมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันสิบสอง เพื่อนำฝูงนกกระเรียนไซบีเรีย อพยพย้ายถิ่น ถูกใจกดไลค์ โปรด ซับสไครบ์ข้างล่าง ขอบคุณ